ประกาศ ถั่งเช่า ถูกตัดออกจากบัญชีอาหารเสริมสุขภาพ กระทรวงสาธารณสุขของจีนประกาศยกเลิกถั่งเช่าออกจากบัญชีในกลุ่มประเภทอาหารเสริมสุขภาพ เนื่องจากถูกนำมาสร้างสรรพคุณเกินจริง อาทิ ยารักษามะเร็ง และเพิ่มสมรรถภาพทางเพศ ทางการจีนเปิดเผยว่าเรื่องถั่งเช่าที่อ้างสรรพคุณว่าสามารถปรับสภาพภูมิคุ้มกันของร่างกาย ป้องกันมะเร็ง และเพิ่มสมรรถภาพทางเพศ ไม่ได้มีคุณค่าตามที่เลื่องลือ ทั้งประวัติศาสตร์สมุนไพรจีนไม่เคยมีบันทึกไว้ เหตุผลที่มีราคาแพงมาก มาจากการสร้างข่าวให้เข้าใจผิด และเก็งกำไร ลาแมลงหนอนผีเสื้อ คนจีนเรียกถั่งเช่า พร้อมอ้างเป็นยาสมุนไพรชูกำลัง เพราะความแปลกที่หน้าหนาวเป็นหนอน หน้าร้อนเป็นลา
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ